อุ้ยเธอมันมีกล่องอันนี้ที่เบาๆเขาใส่ทองมาหรือเปล่า เธอคิดว่าเป็นอะไร ทุกคนพบกับช่องบูไดอารี่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มพิมรี่พาย ซึ่งเป็นกล่องสุ่มมูลค่า 100,000 บาทนะคะสำหรับเครื่องสำอางสกินแคร์แล้วก็น้ำหอมนะคะ ที่บูได้ไป CF มาก็จะเป็นทั้งหมดกี่กล่องนะนับ
ก่อน1 2 3 4 5
5 กล่องใหญ่ แล้วก็มีกล่องเล็กๆ อยู่ข้างบนนะคะ ซึ่งวันนี้จะมา unbox เลยคือสดๆ ซึ่งข้างในเนี่ย มันไม่มีทิชชู่เปียกแน่นอนมั่นใจก็เปิดมามีทิชชู่เปียกทำไงวะ
ที่ ก็มี ก็มีก็ต้องมี
<laughs> อุ้ยทุกคน
ยัง
ยัง <laughs> อุ้ยเธอมันมีกล่องอันนี้ที่เบาๆเขาใส่ทองมาหรือเปล่า อุ้ยจริงๆ เธอคิดว่าเป็นอะไร <laughs> อุ้ยอุ้ย
ว่า รัก
อุ้ยไม่
ลักษณะต้อง
bubble เฉยๆกูว่ากล่อง bubble <laughs>
จริงปะเนี่ย
ไม่กูว่าไม่มีอะไร
เฮ้ยแกะ
จริงๆ มันเป็นกล่องแบบสำหรับ bubble หรือเปล่า
มีกรรไกรหรือเปล่า อะไร
สีแดง
โอ๊ย
จริงปะเนี่ย
โอ๊ยไอคนที่บอกไม่ตื่นเต้นเนี่ยนะ อะไร
สองห่อ
โอ๊ย
อุ้ย ทุกคน
บูได้ทอง
ไอ้บู
กูได้ทอง มือสั่นนะดูดิ
ให้กล้องดูใกล้ๆหน่อยอ่ะ
ต้องเลยใกล้
ไอให้กล้องดูใกล้ๆ
ใกล้ๆดูใกล้หยิบมาใกล้
ของจริงเอาทำยังไงทำแบบ beauty blogger เหรอ
นั่นแหละเอาใกล้ไปอีกค่ะ
ใกล้อีกกล้องนู้นกล้องนู้นกล้องนู้น
เสื้อตึง beauty blogger ไม่ได้เหรอ
โอ้เอ้ยแน่นจ้า
แน่นนะ
เฮ้ยแน่นเฮ้ยพ่อขอใหญ่นะตะขอ
แน่นจ้า
แน่นนะตะขอใหญ่นะ
ใหญ่ ตะขอใหญ่นะ
เอามันมีอีกห่อนึงอ่ะเดี๋ยวกดอีกห่อนึง
ตะขอมันใหญ่
อุ้ยอันนี้มีอันนี้ด้วย
เฮ้ยอันนี้ใหญ่กว่า
อันนี้โป่งอยู่โป่งโป่ง
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
อุ้ยทุกคนอะไรอ่ะ
เหมือนกล้องหรืออะไรวะ มัน
ถ่านไฟฉายเหรอ
อะไร มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ เอามันทำไม Acer อุ้ย Acer จริง
อุ้ยโน้ตบุ๊กเหรอ
โน้ตบุ๊ก
นี่ไง
เดี๋ยวขอ search ราคานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ย ถ้าดูไปเรื่อยๆอ่ะก็จะรู้ว่า
อ่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่ มีโน้ตบุ๊ก มีกระเป๋าโน้ตบุ๊ก
อันนี้เป็น
แล้วก็มีแผ่นรองเมาส์มีอุปกรณ์ทุกอย่างเลย
memory
คือแบบประมาณว่า ถ้ามึง F กล่องสุ่มแสนเนี่ย ถ้าข้างในมันเป็นเครื่องสำอางเป็นนู่นเป็นนี่จริงๆเนี่ย มึงตั้งร้านได้เลย มึงเปิดแผงรถ กำมกโซนหรืออะไร
ไม่ใช่วิตามินซี
วิตามินซีโบ
นึกว่ากำม็อกโซนเฮียกูเอามาทำไม
แคลเซียม ใจเย็นดิ
วิตามินซีเป็น rosehip citrus bioflavonoid complex วิตามินซีกินให้แข็งแรงนะคะ ไม่เป็นไข้ แล้วก็อันนี้อะไรแคลเซียม
ทุกคนสกินแคร์มาแล้ว
อ่ามาแล้ว
สกินแคร์มาแล้ว นี่เอาอันแรกก่อนเครื่องตา โอ้มาสคาร่านะคะ มาสคาร่าหมดเลยมาสคาร่าปัดคิ้วนะคะ
เปิดเก็บรูป อะไรที่ไหน
I Need Beauty Clean Toner
อืม
อันนี้จะเป็นทั้งคอลลาเจน multi care cream toner peptide multi care cream toner ครีมเป็นครีมหรือเป็นโทนเนอร์ได้
อะไร ทิชชู่เปียก
มึงใครแช่งกู ใครแช่งกูไม่มีทิชชู่เปียกแน่นอนมั่นใจ
มั่นใจ
อ๋อมันเป็น makeup remover ทุกคน
เออมันเป็นทิชชู่มี
อ๋อไม่ใช่ทิชชู่เปียกธรรมดา
มันไม่ใช่ทิชชู่เปียกธรรมดา อันกล่องเนี้ยก็คือจะเป็นสีวันหน้า
อ่าน
Colors อันนี้แกะเลยแม่
ซิวนาเหรอ
สีวันนา อันนี้น่าจะเป็นแบบชุดแปรงทุกคนชุดแปรง
ชุดแปรง
ตาก็ยังไม่หมดอีกมีตา มี inner eyeliner มีอะไรยังไง
อืม
แล้วก็โอแชมพู
อืม
เจเมล่าอินฟรานซ์
มา
อันนี้จะเป็นแชมพู อันนี้จะเป็น hair treatment นะคะเอาไปใช้ให้ผมลื่นสลวยสวยเก๋ไปเลยแม่ อุ้ย
ทำไมใหญ่ๆ
อุ้ยมีกล่องอีกแล้ว มีกล่องเล็กอีกแล้ว
เอาของนี้ก่อนนะของนี้ก่อน
อุ้ยอุ้ยมีกล่องเล็กอีกแล้ว
อันนี้
อะไรอ่ะ
เอาไว้ใช้สงกรานต์อ่ะ
อะไร เคย
เขาเรียกว่าอะไร
ดินสอพอง
อีเหี้ย
ร้อนละ
อีเหี้ยสปริงซอง
อะไรอ่ะ
จริงเนี่ยสองอันเลย เอาไปถูตัวถูหลังให้เย็นชื่นใจเลยแม่งแป้งหอมสปริงซอง
ก็ช่างไปหามาเนาะ
อืม มี
สปริงซองนะคะ น้องนายคะพี่ขอราคาสปริงซองด้วยค่ะ ไม่เอ้ย ทำไมกูเป็นคนอย่างนี้ ไหนดูสิ น้ำอบไทยแม่สุพรรณษานะคะ แล้วก็
อ่ะ
น้ำแป้งรองพื้น นี่เป็นน้ำแป้ง ของโบราณนะคะ เอ็กซิเคียว
มีเจลล้างหน้าของ Execure มี
อันนี้ตระกูล
เซรั่มลดสิวมีสบู่นะคะ
ซีวาน่า
แล้วก็มี acne spray นะคะ สเปรย์ลดสิว แล้วก็มีแป้งน้ำโลชั่นนะคะของ Execure
เซตเนี้ยเป็นเซตที่เหมาะกับคนเป็นสิวไหนอะอะไรเนี่ย
แกงอันนี้อ่ะ
อ๋อมันเป็นอายแชโดว์
อือฮึ
มึงกูเปิดแผงขายได้เลย
อืม
คุณลูกค้าค่ะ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  อันนี้น่าจะเป็นลิปสติกของซีวันน่านะคะ
คนดู TikTok
หน้าทั้งนั้นเลย
ซีวันน่าทั้งนั้นเลยเอามาตั้งไว้เอามาตั้งไว้เลย
อ่ะ นี่สิบหน้าทั้งนั้นเลยข้างหลังอ่ะ
เอามาตั้งไว้เลยก็เป็นเซตซีวันน่าทั้งหมดเลยนะคะ
อันนี้เป็น primer ก็ของซิวาน่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นกันแดดของซิวาน่านะคะ SPF 40 แล้วก็
น้ำหอมจ้ะน้ำหอมสำหรับผู้ชายนะคะ Eau de Toilette ด้วย น้ำหอมทอมมี่ไม่เคยใช้ <laughs> น้ำหอมทอมมี่เขาจะแบนมาละหนึ่ง
อันนี้ก็ลิปสติกค่ะ ลิปสติกอายแชโดว์นะคะมึงทาให้ตาเป็นนกแก้วเลยนะคะ ทาทั้งวันเลยนะคะ
เขาเป็นอะไรกับซีวันน่าวะสูซีวันน่าทั้งนั้นเลยพอละ เชี่ยอะไรวะ
เหี้ยอะไรวะ
เอฟเฟกต์เด็กร้องไห้ต้องเข้าแล้วนะ กระดาษทิชชู่ กูเป็นคนหนึ่งที่โดนแกงปะวะนี่อะไรเนี่ย น้ำมันตับปลา
อ่ะยี่ห้อนี้ดี
หรอ
ใช่
น้ำมันตับปลาละหนึ่งอ่ะเอาไปเลยนะ
ยี่ห้อนี้ดี
แล้วพี่อันนี้นะอะไรไม่รู้ว่าแชมพูปะ
นี่แชมพู Q10 เห็นบ่อย
วิตามิน B12 กินแก้แห้ง
ๆอุ้ยอันนี้มันเปิดออก
อะไร
อะไร อะไร หัวเราะอะไร
พี่นิว
ทำไมอ่ะ
พี่นิวเอาพี่นิวอย่าเพิ่งมาดูสิ
แกงหม้อเล็กหม้อใหญ่บอกก่อน
ใหญ่มาก
อันนี้เลยคู่กัน
มึงรอเจออันนี้เลยมึงรอดูอันนี้เลยอย่าเพิ่งมาดูแป๊บนึงไม่รู้ว่าเอาอันนี้ก่อนแกงไม่แกง
อะไรอ่ะ
กูได้เครื่องซักผ้า อ่ะใครได้โซฟาใครได้กูได้เครื่องซักผ้าอ่ะมึงแกะดูเลยไหนดูดิ กูได้เครื่องซักผ้าจริงๆด้วย
เครื่องปั่นแปรง
เครื่องล้างแปรงอ๋อโอเค
กล่องนี้อยู่ตรงนั้น
กระเป๋าค่ะกระเป๋า
อันนี้กล่องใหม่แล้วใช่ไหมคะ
นี่ก็กระเป๋าอีกแล้วค่ะกระเป๋าเยอะจัด
อันเนี้ยค่ะกล่องใหม่หมดเลย
นี่ก็กระเป๋านะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเอากล่องนี้มาเอากล่องนี้มา
เขาบอกคน
Snail White
สบู่ของ Snail White นะคะมีเป็นครีม Miracle White Ampoule มีกันแดด CC มี
ใช่อันนี้กล่องที่สอง
ก็เป็นครีม concentrate ของเขาแล้วก็Snail White อันโด่งดัง แล้วก็เป็นอะไรอะ มาร์คค่ะมาร์ค Snail White นะคะแบบทั้งกล่องเลย โอ้ cleansing Snail White นะคะ
อันนี้ Snail White ทั้งเซตเลยนะคะ โอ้ Bvlgari Men น้ำหอมผู้ชายนะคะ ที่มีน้ำหอมมีครีม ของผู้ชาย มา นี่ค่ะแพลงต้อน Bioderma มาค่ะ counter brand นะคะ Night Repair นะคะนี่กี่ ml เนี่ย50 ml ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะโอ้ Estée Lauder เด้อแม่เด้อ โอ้อันนี้บูใช้ L'Occitane ค่ะเป็นน้ำตบนะคะน้ำตบ L'Occitane แพงอันเนี้ยแพงแพงหมดอะเนี่ย
เฮ้ย
CK1
เหรอ
CK1 2 ขวด <gasps> ขนลุกเลยอ่ะนี่
ว้าว
ละแม่
ละแม่
ละแม่ ไม่แหวงจริงจริง
ไม่ใช่
อันนี้น่าจะ
มันแพงอันนี้มันแพงแหละแต่บูไม่เคยใช้ Estée ละ Advanced Night Repair อันนี้เป็น Eye Concentrate นะคะ แล้วก็ Davidoff Cool Water Women นะคะอันนี้ก็เป็นสเปรย์ผู้หญิงนะคะสเปรย์ผู้หญิง Davidoff อันนี้อะไรอ่ะอุ้ย tester น้ำ หอมว่ามองบรังนี่ของผู้ชาย น้ำตบเห็ดค่ะน้ำตบเห็ดอันโด่งดังอันนี้เป็นเครื่องม้วนผม อันนี้
อ่ะสามอันนี้
น้ำหอมค่ะเป็นเซตน้ำหอมนะคะที่จะมี3อย่างคือเจลอาบน้ำมีน้ำหอมนะคะแล้วก็มีโลชั่นนะคะของแบรนด์ Collection Dior มาแล้วแม่
ข้างในไม่รู้มีอะไร
Christian Dior มาแล้วนะคะ2ใบ เอาเปิดก่อน Christian Dior น่ารักมากทุกคนกระเป๋าน่ารักมากอุ้ย อุ้ย อุ้ย เธอมันคือ Dior Prestige มันเป็นครีมอ่ะน่ารักมาก แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย Advanced Serum อุ้ยทุกคนแบบเซรั่มคือแบบว่าปังมากเลยนะเซตนี้นะคะแล้วก็อยู่ในกระเป๋าใบนี้ ปังค่ะอันนี้เดี๋ยวอันนึงเหมือนกันปะอุ้ยไม่เหมือนกันน่ะอันนี้เป็น
ทำไมนั้นดูดี
อุ้ยดีดูดีอ่ะชอบสีสวยมากเลยของ
ดูดีอ่ะดูดี
Dior นะคะ อุ้ยก็ครีมเหมือนกันอ้าวมันบอกคือกันเด้ออันนี้คือมันได้เยอะอุ้ยแม่ล่วงแป๊บนึงนะคะ
เป็นเซตแบบว่า
เป็นเซตเลยเป็นเซตแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เหมือนเป็น travel
อย่างเงี้ยของ Dior นะคะเป็น Travel Size อ่ะอันนี้นะคะอ่ะไปหามาลูก
แก๊งนี้แก๊งน้ำหอม
แกงน้ำหอมทุกคนมาดูแกงน้ำหอมนะคะต่อจากนี้นะคะDior ค่ะ Dior ผู้ชายอ่ะ Dior ที่ผู้ชายชอบอ่ะอันเนี้ยคือประมาณ 90% ของผู้ชายใช้อันนี้นึกออกปะ ประมาณ 90% ของผู้ชายต้องมีน้ำหอมยี่ห้อนี้นะคะแล้วก็เป็นกลิ่นที่ชะนีคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรายังไม่อยากให้ผัวเราไปกลิ่นซ้ำกับผัวคนอื่นเราก็บอกไม่ให้ผัวเราใช้อันนี้นะคะ <laughs> Kenzo เป็น perfume เหมือนกัน เราจะแกะให้ดู
เดี๋ยวจะแกะให้ดู นี่อุ้ยขวดน้ำหอมอลังการนะ อลังการมากแม่ขวดน้ำหอมอลังการเอาใส่ไว้เหมือนเดิม ใส่ไว้เหมือนเดิมน้องไมเก็บ Kenzo อ่ะอันนี้คือแบบ Dior อู้เขาก็แบนหมดเลยขอความหลัง
อุ้ยอันนี้ ฮิตมากทุกคนอันนี้ฮิตมากเนี่ยมันเป็นเซรั่มนะคะ
นี่อู้อย่างนี้ค่ะ นี่เห็นไหม อยากเปิดกล่องใหม่แล้วว่าเหนื่อย อันนี้อะไรอ่ะเอาเหมือนกันอ่ะแล้วฝากเก็บด้วยนะคะ
เอาขึ้นมาไว้บนโต๊ะได้ไหม
เออเอาขึ้นมาเลย เอาขึ้นมาแบบยังไม่
คาแรงทุกคน นี่อันนี้มันคือ Double Serum ที่มันดังมาก คือแบบต้องมีของมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ย โอ้มี Chanel Eau de Toilette นะคะอันนี้ก็ประมาณ 2-3 พันนะคะสีชมพูปะมีความหลังกับนางเพราะว่านางเป็นน้ำหอมที่เราเก็บตังค์ซื้อตอนที่เรามหาลัยเราก็ไม่ค่อยมีตังค์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ใช้เวลาในการเก็บตังค์แล้วก็ฉีดแบบฉีดแสงกันแล้วก็เดินผ่านเนี่ยแล้วก็อันต่อมาลังโคมค่ะทุกคน แค่อ่านไม่ออก <laughs> โอ้ยอันนี้บูมีคอลเลกชันมาเลยนะคะ Burberry นะคะ
ได้มาจากสวิตเซอร์แลนด์ทุกคนตอนที่เราแบบไปเดินช้อปปิ้งที่ซูริกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยซื้อน้ำหอมอันเนี้ยมานะคะ2ขวดเลยแต่ว่าเราไม่ได้หยิบอันนี้มา <laughs> เสียง
Clinique Happy นี่คืออะไร อ่ะ Elizabeth Arden อันนี้ไม่รู้จัก เนี่ยค่ะน้ำหอมนะคะ นี่ก็น้ำหอมค่ะทุกคนน้ำหอมอุ้ยน้ำแค่น้ำหอมเนี่ยก็กี่หมื่นแล้วเนี่ย อันนี้ Hugo Boss นี่ก็น่าจะเป็นน้ำหอมนะคะน้ำหอมค่ะน้ำหอมอันนี้อะไร
มันเป็นแปลก
อะไรอันนี้มันเป็นแปลกๆอ๋อ Daniel Wellington กำไลจ้ะแม่สีแดงด้วย เอา ซื้อ เดี๋ยวนะ
วิน่ารัก
น่ารักปะ
น่ารัก
น่ารักปะแล้วก็น้ำหอม Victoria's Secret นะคะ
มันมีคนมา
นี่ Victoria's Secret นะคะแล้วก็ Burberry เป็นแบบเซตลิปสติกของ Burberry นะคะอันนี้เป็นเซตลิปสติกของ Burberry อ่ะ Kiehl's ก็อันนี้จะเป็น Calendula นะคะไอเป็นเรียกว่าอะไรนะเป็น cleansing นี่ cleansing นะคะอ่ะ Clinique อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ tester La Roche-Posay เนี่ย เป็นครีมกันแดดนะคะ Jimmy Choo Fever เป็นอะไรวะเคยซื้อแต่รองเท้า เป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะ Jimmy Choo Fever นะคะ นี่น้ำหอม Jimmy Choo
ขอ
ก็เป็นพวกแบบสกินแคร์แล้วก็มี Sulwhasoo นะคะเป็นหลักๆก็จะเป็น tester แล้วก็เป็นแบบ travel size อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ อ๋ออันนี้ดีทุกคน อันนี้คือก็เป็น double serum เป็น water in oil เขาเขย่าเขย่าใช่ปะแล้วเวลาเราบีบออกมามันจะมีเม็ด bead แล้วเราก็ถูๆมันเป็นเซรั่ม in oil ใครที่ผิวแห้งนะคะผิวแห้งเนี่ยแนะนำเลยเพราะว่าบูเป็นคนใช้แล้วบูใช้ไปหมดประมาณ3ขวดอันนี้ Eucerin เป็นครีมกันแดดนะคะครีมกันแดดไม่อดตายแล้วตอนเนี้ย อ่ะเซรั่มไออะไรวะน้ำตบเห็ดของ Origins นะคะก็คือแบบเยอะเวอร์นี่ ก็คือแบบเยอะนะคะเมื่ออยู่ อ่ะ มาค่ะน้ำหอมอันนี้นะคะเป็นน้ำหอมชื่อดังเป็นน้ำหอมแบบ sweet sweet น้ำหอมออกเดทของผู้หญิงหลายๆคนนะคะคือน้ำหอมของ โคเอทุกคนเนี่ยค่ะนี่เห็นไหมขวดมันน่ารักนะ ทุกคนแล้วก็เซตครีมทาตัวนะคะอันนี้เป็นเหล่านี้เป็นครีมทาตัวทั้งหมดเลย
อันนี้นะคะไอวี่นี่คือ ครีมทาตัวที่แบบว่าทาได้ชาติหนึ่งวัสลีนค่ะวัสลีนนี้ทาตอนกลางคืนนะคะเป็น essential นะคะอะไรอย่างเงี้ยเป็น goat milk นะคะอันนี้ hand and body lotion นี่
อันนี้เป็นครีมอ๋อโฟมค่ะโฟมล้างหน้าโฟมล้างหน้าค่ะ อ๋อมีวิตามินอึนดันด้วยวิตามินซีอึนดันนะคะโกดังกูมีเยอะมาก <laughs> เราขายเองโกดังเราก็มีนะคะ เป็นวิตามินซีนี่คือแบบที่ดูมาเนี่ยวิตามินซีแบบเยอะมาก อะไรอะ
แก๊งคิงพาวเวอร์
แก๊ง King Power อะอ๋อ มีแบรนด์โปรดบูด้วย
อันนี้ลงหมดเลย
แก๊ง King Power เปิดก่อน
อันนี้ 129 บาท
นี่ค่ะมี Face Toner มีแบรนด์โปรดบูด้วย บูชอบใช้ Fresh นะคะ
อ่ะเดี๋ยวโบมาตั้งเลย อันนี้แบรนด์ไทยนะคะเป็นแบรนด์ไทยนะคะ เป็นเครื่องหอมแบรนด์ไทย มีการแรง UV พัทนะคะ การแรงมาแล้วหนึ่ง มีชัวโซ มาร์กมั้ง มี โค้ชทุกคนน้ำหอมโค้ช มาร์คของคิวนะคะ บวชชอบใช้มาร์กมาก อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะรีบไปไวๆอลิซาเบธเออร์เดน อันนี้ก็เป็นโทนเนอร์นะคะ นี่ก็โทนเนอร์เหมือนกันนะคะ
วิเซต Estee Lauder นี้ทุกคนเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกัน อ้าว Estee Lauder นะคะ Modern Muse อ๋อ มันกลับด้านเหรอ อ๋อเขาอันเนี้ยค่ะ เป็นเซตนี้น้ำหอม ไม้กี่บาทแล้วเนี่ย ไม้รวมได้ถึงไหนแล้วกล่องหนึ่งกล่องสอง
ไม่บอกประมาณ 80,000 ยังไม่รวมทอง
80,000ยังไม่รวมทอง
แล้วยังไม่หมดอีกกล่องนึงเลย
อู้อ่ะไปมา ทุกคนเดี๋ยวมารีวิวน้ำหอมของพิมรี่พายนะคะ เป็นน้ำหอมแบบ น้ำหอมตาพิมรี่ แต่ว่าก็จะเป็น feeling แบบฮัมไอดอลก็คือแบบ angel อะไรอย่างเงี้ย กลิ่นไม่รู้เหมือนกันว่ากลิ่นมันคล้ายหรือว่าอะไรนะคะ เราไม่เคยซื้อเลย
เขาบอกว่ากลิ่นเหมือนเลย
Versace Versace ความตั้งชื่อ จา Dior จา Dior ก็เป็นจาดอ <laughs> จาดออันนี้บูมีด้วยนะคะ หอมหอม แล้วก็ สี Passion เนี่ยค่ะเน่สีแดงนะคะ อารมณ์แบบเซ็กซี่เซ็กซี่ Jo Malone ค่ะ ก็คือแบบน่าจะทุกคอลเลกชันของเขามั้งกล่องสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อนอีหยังวะ
ทำไมมีความรู้สึกเหมือน50 ตังค์
อ่ะเอาทีละอัน มันเป็นเท่าไหร่นะ
เพราะว่า
พี่นิวว่าเท่าไหร่นะ
นิวว่าพี่ว่านะห้าว่าน่าจะ50
50 สตางค์
ใช่ก็คือ
เนื้อสองอันก็คือ1 บาท
แน่นอันหนึ่งโป่งอัน
ก็คือประมาณ 20,000 ไม่รวมทองหรือยัง
20,000
80,000นั่นน่ะไม่ยังไม่รวมทอง
เอา
ยังไม่รวมทอง ยังไม่รวมทองยังไม่รวมโน้ตบุ๊กด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะเอ้ยไปต่อ อ่ะอ๋ออันนี้เป็นเซตเนี่ยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเซตอันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู โอ้ทุกคน อู้อันนี้เซตแบบไฮยาลูรอนทั้งเซตนะคะ เนี่ยค่ะไฮยาลูรอนทั้งเซตเลยนี่ค่ะอุ้ยแม่ล่วงแม่ล่วง ก็จะมีแบบทั้งโครงทั้งครีมทั้งอะไรนะคะ ทั้งเซตเลยแบบเนี้ยนะคะแบบปังปุริเย่นี่คือถือว่ากล่องสุดท้ายที่เปิดมาเนี่ย ก็คือกำไรล้วนๆ เออ แต่คือเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากเรามา ทุกคน <laughs> หัวเราะทำไม นะทุกคนสีจัน สำลีสีจัน <laughs> นี่ค่ะสีจันค่ะสีจันอ่ะสำลีอ๋อนี่คือกระเป๋าเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือกระเป๋าของไมเคิลคอนะคะ
Michael Kors ค่ะกระเป๋าน่ารักน่ารักสะพายแบบด้านหลังแบบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออเก็บค่ะ
โอ้ยน่ารัก
น่ารักไหมน่ารักนะ
คุณรวิทย์ปะเนี่ยคุณรวิทย์ปะเนี่ยคุณรวิทย์สาหะ
โอ้
อ่ะสีจันค่ะ ทั้งเซตเลยสีจันนะคะสีจัน เนี่ยค่ะสีจันหมดเลยอ่ะแล้วก็เป็น น้ำหอม อุ๊ย มันเหมือนมีนาฬิกาหรืออะไรอ่ะ ไหนดูดิอ่ะ
ทีมงานมากกว่า 50
อ๋อ Bvlgari ทุกคนกระเป๋า Bvlgari สวยมาก กระเป๋า Bvlgari สวยมากทุกคน
มันก็เป็นเหมือนเซตอาบน้ำอะเหมือนกระเป๋าแบบถือไปอาบน้ำสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเออถือไปอาบน้ำเก๋ๆอะไรอะ
น้ำหอม
น้ำหอมเหรอ มีความเก๋นะนึกว่านาฬิกาแล้วตอนแรกตกใจเนี่ยมีความเก๋อ่ะพี่นิวถือไปแต่กระเป๋าสวยมากใดๆคือมีศรีจันทร์แล้วก็ต้องมีสะสีเพราะว่าเขาเป็นพี่น้องกันสะสีนะคะก็แป้งสะสีอย่างนี้
อ่ะพี่นิวถือพี่นิวถือ
ไฮยาลูรอนช็อตวิอันนี้ขวดใหญ่ โอ้ ใช้ไปแบบทุกคนขวดใหญ่มาก อ่ะเอาไป อ่ะแก๊งลิฟสะสีอันนี้อะไรวะอ่ะสะสีหมดเลยมาร์คสะสีมีกล่องสุ่ม 4U2 ด้วย
อ๋อ Lancôme ทุกคน อันนี้คือกล่อง Lancôme เดี๋ยวบูจะพามา unbox กล่อง Lancôme
มีถุงเหรอ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แต่ใส่ถุงนี้ได้ปะเอาใส่กล่องรองได้ปะ
อุ๊ยอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ เซตมาร์กเหรอ
มันจะมีอะไรอ่ะมันก็มีเป็นผงๆหมดเลย
อุ๊ยทุกคนมันเป็นมาร์กว่ะ เนี่ยมันเป็นมาร์กว่ะ
แกงแล้วแหละแกงแล้วแหละ
เขาแกล้งเราหรือเปล่า
เออแกงให้เราแกะดินสอพองแล้ว
อ่ะอันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ มีอะไรที่เราไม่รู้
พี่แกะให้ดีกว่าดินสอพองเลยพี่บอกว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวพี่แกะดินสอพองให้ว่ามีหรือเปล่าเอาเนี่ยอะ
ฮะ หรออู้เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็เซตอะไรอ่ะ The History of โอ้ยผมจ้ะ
เดี๋ยวจะหาทุกกล่องเลยค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ
Hair
ไม่มีค่ะ กล่องเล็กกล่องน้อยเดี๋ยวจะช่วยหาทุกกล่อง
โอ้ ดูความอลังการ นี่ ก็เป็นแบบว่าเซตของยี่ห้อนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ปิด
อลังการมาก
พี่นิวรีบเอาลงไปเลยนะคะมันเต็มโต๊ะ
เอาจริงๆก็ คุ้มแสน
ก็คุ้มนะ แต่ว่ากูจะใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย กูจะใช้ยังไงหมดอะไรอย่างเงี้ย เออ
อันนี้เป็น
เหมือนไม่ต้องช้อปปิ้งแล้วสักปีหนึ่งอ่ะ Laneige ค่ะทุกคน FC Laneige
เกินแสน แล้ว
Sleeping Mask นะคะ Sleeping Mask Laneige นะคะดังเหมือนกันอันนี้
เกินแสนแล้วแหละ เกินแสนจริงๆกัน
นี่ค่ะ
เขาบอกแค่ฮูก็คุมแล้ว
แค่อะไรนะ
ฮูอ่ะกล่องใหญ่ก็คุมแล้ว
จริงเหรอ มันคือยี่ห้ออะไรอ่ะ ไม่แกะให้พี่ดูหน่อยดิ
WHOO
WHO เนี่ย
ดูราคา
เออเขาบอกว่ากล่องใหญ่กล่องเดียวก็คุมแล้ว
มันแพงปะ หรอ
เออ
คิวเซ็ตทดลองทั้งเซตนี่ ใครเป็นสาวกคิว อาจจะต้องเตรียม CF ไว้นะคะ
เออ อ่ะ for you too
นี่เหรอ
เดี๋ยวแก้วน้ำร่วง
อ๋อใช่ อันนี้เป็น 4U2 ทั้งหมดเลย นี่ เป็น 4U2 ทั้งหมดเลยค่ะ รึบ
โอ้โห
นี่นะคะ 4U2 นะคะ เป็นเซต 4U2 ทั้งหมดเลย คือส่วนใหญ่ทุกอันน่ะก็คือเป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างที่จะแบบ
ไม่เห็น งง
มีชื่อเสียงมีทั้งแบรนด์แล้วก็เป็น
เออ
high-end อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการ F กล่องสุ่ม พิมรี่พาย 100,000 บาทสำหรับเครื่องสำอางสกินแคร์แล้วก็น้ำหอมนะคะ คือบอกเลยว่าบัวรู้สึกว่าสนุกมากแล้วก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าไม่เคย F กล่องสุ่มมาก่อนเลย และนี่ก็เป็นการ F กล่องสุ่มครั้งแรกนะคะ ก็คือแบบปังมากจริงๆแล้วก็รู้สึกสนุกมาก คือเราก็เจอเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างนะของบูเนี่ยก็คือได้ทองนะคะ เป็นแบบว่าทองกำไลมา2เส้นนะคะ อื่นๆนานาเนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอกลับไปคิดก่อนว่าจะทำยังไงกับสิ่งเหล่านี้ดีอย่างเงี้ยอาจจะเอาไปแจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไว้ติดตามนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube Blu Diary และกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย